สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chanon Podcast นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่เอ่อค่อนข้างน่าตกใจจากยูเครนเลยค่ะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่มาก ที่เกิดขึ้นที่กรุงเคียฟเมื่อเช้าวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง คือตัวเลขแล้วก็ภาพที่ออกมาเนี่ยมันมันน่ากังวลจริง ๆ ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาทำความเข้าใจกันว่า การโจมตีครั้งนี้มันเป็นแค่เหตุการณ์รุนแรงอีกครั้งหนึ่ง หรือว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณของสงครามในเฟสใหม่ที่น่ากลัวกว่าเดิมกันแน่
ใช่ครับ เพราะพอเราลงไปดูในรายละเอียดแล้วเนี่ย มันมีหลายมิติที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลยครับ ทั้งในแง่ของยุทธวิธีทางทหารที่เขาใช้ ไปจนถึงเป้าหมายที่เลือกโจมตี ซึ่งมันสะท้อนภาพรวมของความขัดแย้งในตอนนี้ได้ชัดเจนมากครับ
แถลงออกมานะคะ เขาบอกว่ารัสเซียส่งโดรนเข้ามาโจมตีมากถึง ขอทวนตัวเลขอีกทีนะคะ ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ลำ แล้วก็ยังมีขีปนาวุธอีก สิบแปด ลูกด้วย คือพยายามนึกภาพตามนะคะ โดรน สี่ร้อย กว่าลำบนท้องฟ้าพร้อมๆกัน มันมันไม่ใช่การโจมตีแล้วค่ะ มันเหมือนฝูงมรณะเลยอะมันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมต้องใช้จำนวนมหาศาลขนาดนี้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าจำนวนขนาดนี้มันบอกเราได้เลยว่า นี่ไม่ใช่การโจมตีแบบสุ่มๆ แต่มันคือปฏิบัติการที่ผ่านการวางแผนมาอย่างดีมาก ในศัพท์ทางทหารนะครับ เขาจะเรียกยุทธศาสตร์แบบนี้ว่า saturation attack หรือการโจมตีแบบอิ่มตัว เป้าหมายหลักเลยเนี่ย ไม่ใช่แค่การทำลายเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่ง แต่คือการทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนเอ่อทำงานหนักจนเกินขีดจำกัด หรือที่เรียกว่า overwhelm the system ครับ
ไหมคะ ที่แฮกเกอร์จะส่งข้อมูลขยะเข้าไปเยอะๆเยอะๆจนเซิร์ฟเวอร์มันล่มไปเลย แต่นี่คือการทำแบบเดียวกันในโลกความเป็นจริง คือส่งโดรนกับขีปนาวุธเข้าไปเยอะมากจนระบบป้องกันยิงสกัดไม่ทัน ต่อให้สกัดได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่รอดไปได้ หรือแม้แต่แค่ซากของ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่โดนยิงตก ก็ยังสร้างความเสียหายมหาศาลได้อยู่ดี แนวคิดเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลย คือทางกองทัพอากาศยูเครนเขาก็รายงานนะครับ ว่าสามารถสกัดการโจมตีส่วนใหญ่ได้สำเร็จ ซึ่งก็ถือว่าน่าทึ่งมากแล้ว แต่ความท้าทายของการป้องกันเมืองใหญ่อย่างเคียฟมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือต่อให้ยิงสกัดได้กลางอากาศ แต่เศษซากขนาดใหญ่ที่มันตกลงมาด้วยความเร็วสูงเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับระเบิดดีๆ นี่เองเลย แล้วมันก็กระจายไปทั่วแบบคาดเดาไม่ได้เลยว่าจะไปตกที่ไหน ซึ่งนั่นก็ทำให้พลเรือนตกอยู่ในความเสี่ยงแบบ เออหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
ซึ่งนั่นก็นำเรามาสู่ประเด็นที่น่าเศร้าที่สุดของเรื่องนี้พอดีเลยค่ะ ก็คือผลกระทบต่อผู้คน ไม่ว่ายุทธศาสตร์การทหารมันจะซับซ้อนแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วมันแปลว่ามีคนจริง ๆ ที่ต้องเจ็บต้องตาย มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่ คนนะคะ บาดเจ็บอีกหลายสิบคน ที่น่าสลดใจมากคือในกลุ่มผู้บาดเจ็บมีเด็กรวมอยู่ด้วยค่ะ อย่างน้อยหนึ่งคนเนี่ยอายุแค่เจ็ดขวบเอง แล้วก็มีมีหญิงตั้งครรภ์ด้วย ทางนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟ วิตาลีคลิชโก ก็ออกมายืนยันว่าเฉพาะในเมืองหลวงก็มีผู้บาดเจ็บเกือบ สามสิบ คนแล้วค่ะ
ครับ แล้วพอเราไปดูแผนที่ความเสียหายที่มันกระจายตัวอยู่ใน เก้า เขตทั่วกรุงเคียฟ มันยิ่งตอกย้ำภาพที่น่ากังวลมากเลยครับ คือความเสียหายมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในพื้นที่ใกล้ๆเป้าหมายทางทหาร แต่มันลามไปถึงอาคารที่พักอาศัย โรงเรียน หรือแม้กระทั่งสถานพยาบาลด้วย นี่คือความเป็นจริงที่โหดร้ายของสงครามในเมืองครับ ไม่ว่าเป้าหมายเริ่มต้นของขีปนาวุธจะอยู่ที่ไหน แต่พอเกิดการปะทะกลางอากาศแล้ว ผลลัพธ์สุดท้ายมันกระจายไปทั่ว และคนธรรมดาก็คือผู้ที่ต้องรับเคราะห์เสมอ
แล้วมันก็ไม่ได้จบแค่ความเสียหายจากแรงระเบิดหรือว่าไฟไหม้ใช่ไหมคะ ดิฉันเห็นรายงานว่าผลกระทบที่ตามมามันอาจจะเลวร้ายไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ เพราะดูเหมือนว่าการโจมตีครั้งนี้จะพุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานด้วย มีรายงานไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างเลยครับ ไม่ใช่แค่ในเคียฟนะ แต่ลามไปถึงแคว้นโอเดสซาทางใต้ แล้วก็ดอนเนสทางตะวันออกด้วย แต่ที่อาจจะหนักกว่านั้นคือระบบทำความร้อนของเมืองก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยครับ
ระบบทำความร้อนในเดือนพฤศจิกาที่อากาศกำลังหนาวจัดเนี่ยนะคะ โห มันเหมือนเป็นการจงใจซ้ำเติมความทุกข์ของคนเลยนะ
ใช่ครับ ถ้าเรามองในเชิงกลยุทธ์นะ การตัดไฟฟ้ากับระบบทำความร้อนในช่วงที่กำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวเนี่ย มันคือสงครามจิตวิทยาอย่างหนึ่งเลยครับ เป้าหมายคือเพื่อบั่นทอนขวัญและกำลังใจของประชาชนโดยตรง คือทำให้ชีวิตประจำวันมันยากลำบาก จนทนไม่ไหว สร้างความโกลาหล แล้วก็เพิ่มแรงกดดันให้รัฐบาลยูเครนต้องหันมารับมือกับวิกฤตการณ์ภายในประเทศ มันคือความพยายามที่ทำให้คนรู้สึกว่า สงครามนี้มันไม่คุ้มที่จะสู้ต่อไปแล้ว
อืม เห็นด้วยค่ะว่านั่นคือเป้าหมาย แต่กลยุทธ์แบบนี้มันได้ผลจริงๆหรอคะ เพราะในหลาย ๆ สงครามที่ผ่านมา การทิ้งระเบิดใส่เมือง หรือทำลายสาธารณูปโภคเนี่ย บางทีมันกลับให้ผลตรงกันข้ามเลย คือทำให้คนยิ่งโกรธแค้นแล้วก็สามัคคีกันมากขึ้นไปอีก มันมีสัญญาณอะไรบ้างไหมคะว่ากลยุทธ์นี้กำลังได้ผล หรือว่าจริง ๆ แล้วอาจจะกำลังย้อนกลับไปทำร้ายฝ่ายที่ใช้มันเอง
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และนั่นคือความเสี่ยงของยุทธศาสตร์นี้เลย มันเหมือนดาบสองคม ในระยะสั้น มันสร้างความเดือดร้อนแสนสาหัสได้จริง ลองนึกภาพตามนะครับ ครอบครัวที่ต้องอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่หนาวเย็น ไม่มีไฟใช้ ท่ามกลางเสียงไซเรน มันคือความทรมาน แต่ในระยะยาว ประวัติศาสตร์ก็บอกเราว่า มันมักจะสร้างความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันในการต่อต้านผู้รุกรานมากกว่า ซึ่งเราก็เห็นปฏิกิริยาจากฝั่งยูเครนที่แข็งกร้าวขึ้นทันทีหลังจากการโจมตีครั้งนี้
แล้วทางยูเครนเขาตอบโต้อย่างไรบ้างคะ ดิฉันเห็นประธานาธิบดีเซเลนสกี้ออกมาประกาศกร้าวเลยว่าจะมีการโจมตีระยะไกลตอบโต้ลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซีย
ครับ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นแค่คำขู่ด้วย ในช่วงหลังๆ มานี้ เราเห็นรูปแบบที่ชัดเจนขึ้นว่ายูเครนเองก็ยกระดับการโจมตีด้วยโดรนเข้าไปในรัสเซียเหมือนกัน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเป้าหมายที่ยูเครนเลือกครับ ซึ่งมักจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจของรัสเซีย โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับพลังงาน อย่างเช่น โรงกลั่นน้ำมัน คลังเชื้อเพลิง หรือท่าเรือขนส่งน้ำมัน
อ๋อ มีข้อมูลที่เป็นรูปธรรมเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ เหมือนดิฉันจะเห็นข่าวของ Reuters ที่อ้างอิงแหล่งข่าวในอุตสาหกรรมน้ำมัน ว่าท่าเรือนนอฟฟูรอซิสของรัสเซียที่ทะเลดำ ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการส่งออกน้ำมันเลย ต้องหยุดดำเนินการชั่วคราวในวันเดียวกันกับที่เคียฟโดนถล่ม เพราะว่าถูกโดรนของยูเครนโจมตี
นั่นแหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของยุทธศาสตร์ตาต่อตาฟันต่อฟัน ในรูปแบบของสงครามเศรษฐกิจ ยูเครนรู้ดีว่ารายได้จากการส่งออกพลังงาน คือท่อน้ำเลี้ยงหลักที่ทำให้รัสเซียสามารถทำสงครามนี้ต่อไปได้ การโจมตีโรงกลั่นหรือท่าเรือ ก็เหมือนกับการพยายามตัดเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินของมอสโกโดยตรง เป็นการบอกว่า ถ้าคุณทำลายโครงสร้างพื้นฐานของเรา เราก็จะทำลายแหล่งรายได้ของคุณเช่นกัน
แต่มันฟังดูเสี่ยงมาก ๆ เลยนะคะ การไปโจมตีแหล่งเศรษฐกิจหลักของประเทศมหาอำนาจแบบนี้ มันไม่เหมือนการเดิมพันที่อาจจะนำไปสู่การตอบโต้ที่รุนแรงขึ้นไปอีกจนควบคุมไม่ได้เหรอคะ
เสี่ยงมากครับ และนี่คือความน่ากังวลของสถานการณ์ตอนนี้เลย คือทั้งสองฝ่ายกำลังยกระดับการโจมตี ไปยังจุดที่อ่อนไหวที่สุดของกันและกัน มันเหมือนการเล่นเกมวัดใจที่ไม่มีใครยอมถอย และในระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายพุ่งเป้าใส่กัน มันก็มีความเสี่ยงที่เกิดลูกหลง ที่อาจจะลุกลามบานปลายได้เสมอครับ
เหมือนกับกรณีที่เศษซากขีปนาวุธไปตกใส่สถานทูตอาเซอร์ไบจานในเคียฟใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เหตุการณ์นั้นเป็นตัวอย่างชั้นดีเลย แม้จะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บรุนแรง แล้วก็อาจจะไม่ใช่การจงใจโจมตี แต่การที่อาคารทางการทูตของประเทศที่ สาม ได้รับความเสียหาย มันก็สร้างความตึงเครียดทางการทูตขึ้นมาทันที มันย้ำเตือนเราว่า ในสงครามเมืองที่ทุกอย่างมันโกลาหลไปหมดแบบนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ และมันสามารถดึงเอาประเทศที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงเข้ามาผัวพันได้ง่าย ๆ เลย
โอเคค่ะ พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาต่อกัน ตั้งแต่การโจมตีแบบ saturation attack ด้วยโดรนเกือบ ห้าร้อย ลำ การจงใจทำลายระบบไฟฟ้า ระบบทำความร้อนเพื่อบั่นทอนจิตใจคนในเมือง ไปจนถึงการที่ยูเครนสวนกลับด้วยการโจมตีท่อน้ำเลี้ยงทางเศรษฐกิจของรัสเซีย มันให้ความรู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่การรบในสนามรบอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่มันคือความพยายามที่จะทำให้อีกฝ่ายใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้เลย เหมือนกับว่าเป้าหมายใหม่ของสงครามนี้คือการบดขยี้กันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพังทลายลงไปก่อนหรือเปล่าคะ
ซึ่งสิ่งนี้นำไปสู่คำถามที่สำคัญที่สุดที่เหตุการณ์ครั้งนี้ทิ้งไว้ให้เราเลยครับ การยกระดับการโจมตีที่มุ่งทำลายทั้งโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือน และแหล่งเศรษฐกิจสำคัญของกันและกันเนี่ย มันกำลังส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับทิศทางของสงครามในอนาคต สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ อาจจะเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่สงครามยืดเยื้อที่บั่นทอนกันไปเรื่อยๆ หรือที่เรียกว่า War of Attrition เต็มรูปแบบ ซึ่งผลลัพธ์ของมันจะไม่ได้ส่งผลกระทบแค่กับอนาคตของยูเครนและรัสเซียเท่านั้น แต่อาจจะเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ความมั่นคงของทั้งทวีปยุโรปไปเลยก็ได้ นี่คือคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ และเราคงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ
เป็นคำถามปิดท้ายที่ทั้งน่าคิดแล้วก็น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งมากๆนะคะ และขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามเรามาจนถึงตอนนี้ เชิญชวนให้ทุกท่านกดติดตามช่อง Chanon Podcast เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ